สวัสดีค่ะ ก็สบายค่ะ แต่ก็จะเหนื่อยนิดหน่อยกับการนับเงิน
อ๋อเหรอครับเห็นว่าได้ข่าวว่าพี่ต้องได้ทำธุรกิจเรื่องตู้กาแฟหยอดเหรียญเป็นยังไงบ้างครับผลตอบรับดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ธุรกิจตัวนี้นะคะ อยากจะบอกว่าดีมาก ทำไมถึงบอกว่าดีมาก ต้องตัดสินใจเป็นเจ้าของตู้กาแฟนะคะ มีรายได้เข้าทุกวันนะคะ ทุกวันที่มีคนไปเปิดตู้ของต้อง จะมีเงินเข้าทุกๆวัน
อืม
ดีกว่าเงินฝากธนาคาร ต้องถึงตัดสินใจว่าระหว่างเงินฝากธนาคารที่เรามีอยู่นะคะ ปีนึงเราได้ดอกเบี้ยครั้งเดียว
อืม
แต่เราไปลงทุนกับตู้กาแฟ ทุกวันที่ไปเปิดตู้กาแฟได้เงินทุกวันค่ะ
เออตอนนี้พี่ต้องมีตู้กาแฟกี่ตู้แล้วฮะตั้งแต่ทำธุรกิจ Twenty Four มาครับ
สองปีสองปีครึ่งมาเนี่ยต้องมีตู้กาแฟห้าสิบตู้ห้าสิบตู้รายได้ต่อวันเฉลี่ยก็ประมาณ
โอ้
หนึ่งหมื่น บาทต่อวันค่ะ
โอ้ วันละหมื่นนี่ก็เดือนนึงก็ตกประมาณสามแสนบาทนะครับนี่แค่ห้าสิบตู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่ต้องมีโครงการที่จะขยายตู้อีกไหมครับ
คือตอนนี้นะสำหรับห้าสิบตู้เนี่ยมันเป็นรายได้ที่เป็น passive income แล้วต้องเพียงพอสำหรับตรงนี้แล้ว ตอนนี้กลายเป็นว่าเรามองว่าเราแนะนำคน ให้มีรายได้เหมือนเราที่เป็น passive เราได้ค่าแนะนำตู้ละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับเห็นพี่ต้องบอกว่าเอาตู้ไปติดแต่ละที่มีคนโทรมาหาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ถูกค่ะ เราเอาตู้เราไปตั้งเรามีเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างตู้
อ่า อ่า
หลายคนนะคะ ที่ซื้อตู้ต้องโดยที่ไม่ได้รู้จักต้องแต่ซื้อผ่าน
อืม
มือถือที่ตั้งอยู่ข้างตู้ค่ะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่
อืม อ๋อ
ทำรายได้ให้โดยที่เรา
อืม
ไม่ได้ลงภาคสนามเลยด้วยซ้ำค่ะ
อ๋ออย่างอย่างนี้คนที่เดินมาดื่มกาแฟแล้วก็มาดูเบอร์โทรแล้วสามารถที่เขาสามารถที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้ด้วยนะ
แน่นอนค่ะรายได้ต่อตู้ในการแนะนำ
โอ้โห
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ
โอ้โหหนึ่งหมื่นสองพันบาทนี่ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาช่องทางทำธุรกิจนะครับตู้กาแฟหยอดเหรียญเป็นนวัตกรรมที่ดีมากเลยไม่ต้องยุ่งกับคนเยอะนะครับอย่างพี่ต้องเนี่ยมีห้าสิบตู้ก็สามารถทำธุรกิจได้ขนาดนี้นะครับวันนี้นะครับหลายๆท่านที่กำลังมองหาธุรกิจอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูอย่างพี่ต้องเป็นตัวอย่างนะครับว่าพี่ต้องสามารถทำได้และคนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันพี่ต้องมีแนวโน้มที่จะขยายธุรกิจไปทางทางไหนบ้างฮะตอนนี้
คือตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราแนะนำตู้เองได้คอมมิชชั่น หมื่นสองพันแล้วนะคะ
อ่า
ต้องก็ยังบอกกับเพื่อนๆหรือญาติพี่น้อง ผู้ที่อยากจะได้รับโอกาสให้มาช่วยขยายธุรกิจนะคะ
อืม อืม
เขาเหล่านั้นจะได้
โอ้
หมื่นสองพันอย่างน้อย้ต่อตู้นะคะส่วนตัวต้องก็จะได้ค่าบริหารอีกหนึ่ง step นะคะ
โอ โอ้สุดยอดเลย อ่า
เพราะฉะนั้นใครที่มองหารายได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ติด ต่อกับฝ่ายการตลาดของ
อ่า
ยี่สิบสี่
ใช่
Coffee ได้เลยนะคะ
โอ้โหสุดยอดมากนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสนใจนะครับ สามารถที่จะติดต่อกับตัวแทนฝ่ายการตลาดได้ทุกท่านเลยนะครับ ที่กำลังมองธุรกิจอยู่ในตอนนี้ ธุรกิจที่มาเร็วมาแรงในตอนนี้ต้อง Twenty Four นะครับ ติดต่อฝ่ายการตลาดได้เลยนะครับ ทุกท่านนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ยุพานะคะ ที่เมื่อก่อนนี้เคยเป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่นะคะ เมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ทำธุรกิจตู้กาแฟอยู่สายซีของของพี่ขาวนะคะ ตอนนี้ธุรกิจตู้กาแฟก็ไปได้ดีมากสำหรับปีนี้นะคะ ปีที่แล้วก็ยังไม่ work แต่ว่าเฉพาะปีนี้ก็ขยายทั่วประเทศก็ประมาณ แปดพัน กว่าตู้แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นแฟรนไชส์ที่ขยายระดับประเทศเลยนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำก็ขอเชิญมาร่วมธุรกิจกับเราได้เลยนะคะ มาร่วมธุรกิจกับเราได้ ค่าแฟรนไชส์ไม่แพงติดต่อกับพนักงานของเราได้เลยนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ทุกสายนะคะ ทุกสายงานจะเป็นพี่น้องกันอยู่กันแบบครอบครัวนะคะสำหรับธุรกิจตู้กาแฟหยอดเหรียญ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Coffee นะคะ